สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาว่ากับสาวดอยนาแก่คือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้มามาตอนเช้าๆมากินต้มเส้นกันค่ะบ้านสาวดอยเอิ้นต้มเส้นเนาะค่ะก็คือมีวุ้นเส้นเนาะค่ะ ก็สิใส่เลือดเนาะค่ะเนี่ยค่ะ บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวหรือบ่แม่นอันก๋วยจั๊บเด้อค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ฮ้อนๆแซ่บๆมาเด้อค่ะนี่ต้มเส้นเนาะค่ะเป็นเส้นร้อนนะคะก็มีเลือดมีหยังเนาะค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวสาวดอยสิเอาให้เบิ่ง ใกล้ๆเห็นบ่คะ เด้อค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ สาวดอยปรุงมาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะนี่ คิดถึงตอนเป็นเด็กน้อยนะคะแม่พาไปกินอยู่ในตลาดแซ่บแซ่บ อืม เบิ่งเลือดเด้อค่ะเนี่ย แต่บ้านสาวดอยสิเอิ้นต้มเส้น นี่ค่ะ เพิ่นสิ อืม เพิ่นสิเอากระดูกหมูเด้อค่ะไอ้กระว่าขอโทษ กระดูกหมูกับกระดูกไก่ไปต้มเป็นน้ำซุป ก็เอาเส้นร้อนเนาะค่ะไปใส่ มีเลือดมีหมูยอมีไก่เนาะค่ะ อืม แต่ความแซ่บของเลือด จะดอยมากเลือด เลือดไก่ค่ะ อืม เส้นร้อนเหนียวเหนียวนะคะมีคุณภาพ เลือดไก่แซ่บๆ นุ่มละลายในปาก น้ำซุปเข้มข้นค่ะ หอมใบขึ้นช่าย หมูยอ มีแฮง ตอนน้อยๆนะคะ แม่พาไปตลาด โอ้ยไปผ่านร้านนี่ เพราะว่าแถวนี้เนาะเพิ่นสิเฮ็ดเนาะเฮ็ดขาย แต่หม้องอื่นบ่รู้มีหรือบ่นะคะ ต้มเส้นค่ะ หอมหอม <laughs> หอมน้ำซุป ต้องแวะกินค่ะ ก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ คล้ายๆก๋วยเตี๋ยว แต่บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวเด้ค่ะ เอากระดูกหมูกับกระดูกไก่ไปต้มน้ำซุปนะคะ แล้วเพิ่นก็มีผักเนาะ บางเทื่อก็บ่มี <laughs> เอาวุ้นเส้นนี่แหละค่ะใส่ อ่ะ วุ้นเส้นเหนียวๆเลยนี่ค่ะ ก็เอาเนาะ เอาเลือด เอาไก่ เอาหมูยอใส่ กินแซ่บแซ่บหอมตวนๆนะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกเนี่ยเด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะบ้านพี่เมืองน้องของเรานะคะฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะค่ะ ที่ให้การสนับสนุนติดตามสาวดอยนาแกมาโดยตลอด สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ละค่ะไปละค่ะค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องเด้อค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อค่ะไปแล้วค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเด้อค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ